สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้นะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆเอามาพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับ พักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่ในสองคู่จะมาจากรอบรองชนะเลิศในโอลิมปิกกับอีกหนึ่งคู่จะมาจากซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กนะครับดูคู่แรกไปที่โอลิมปิกกันก่อนในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับไปดูโมร็อกโกครับวันนี้จะเจอทางสเปนในรอบรองนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ย เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับหนาแล้วนะเป็น ยู ยี่สิบสามนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ โมร็อกโกเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะสหรัฐอเมริกามาสบายเท้าเลย สี่ศูนย์ ครับส่วนทางสเปนชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดก็ถล่มมาชนะญี่ปุ่นมาสบายเหมือนกันครับ สามศูนย์ ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ โมร็อกโกตรงกลางมีบิลานเอลคาเนสนะครับคานุสนะครับเหมือนเดิมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางซอฟิยันราฮิมียิงไปห้าประตูแล้วนะฮะส่วนทางสเปน จะมีทางอาเลสไบนาตรงกลางครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอาเบลลุยส์ครับจากกิโรนานะครับก็ต้องบอกว่าโมร็อกโกมาดีทั้งทัวร์นาเมนต์เลยนะครับต้องบอกว่ามาถึงตรงนี้ได้ไม่มีฟลุกครับนี่คือของจริงครับส่วนทางสเปนเนี่ยระบบการระบบการเล่นของพวกเขาเนี่ยเหมือนชุดใหญ่เลยนะฮะและเชื่อว่ายังมีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่อีกมากมายมองมาตรฐานแล้วผมมองว่ายังไง ก็ยังดูดีกว่าทางโมร็อกโกครับแม้ว่าจะขนตัวอายุเกินมาครบสามคนเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้สเปนเด็กครับเก่งครับช่วงนี้ผมมองว่าจะดีพอจะเชือดเอาชนะโมร็อกโกสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองแวะไปที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กกันในเวลาเที่ยงคืนตรงครับไปดูไวเล่ครับทีมอันดับสิบสองวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางนอร์ทเยลันทีมอันดับห้านะครับ โดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นนอร์ทเยลันเอาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับไวเล่เนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้บรอนบี้มา สองหนึ่ง ครับส่วนทางนอร์ทเยลันเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางมิเชลันสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ไวเล่ตรงกลางนี่จะมีทางมูซาจูวาร่านะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเกอร์มันโอนุก้าครับส่วนทางนอร์ทเยลันตรงกลางคอนรัดฮาร์ดคอร์ครับจะเล่นเกมรุกคู่กับทางโอลิเวอร์ อันมันครับก็ต้องบอกว่าไวเล่ออกสตาร์ทออกสตาร์ทในซีซั่นนี้ต้องบอกว่าย่ำแย่เลยนะครับแพ้ทั้งสองเกมนะครับเกมรับอย่างยุ่ยนะครับสองเกมเนี่ยโดนไปห้าประตูครับต้องมาเจอกับทางนอร์ทเยลันที่คุณภาพเหนือกว่าเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประเดิมสองเกมแรกมาได้สมราคานะครับเพราะว่าไม่มีแพ้ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็เป็นการเสมอทีมที่ ต้องบอกว่ามิเชลันแบบ สองสอง แบบน่าชนะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นคนนี้ผมมองว่ายังไงนอร์ทเยลันแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนก็ยังดูดีกว่าครับผมมองจะบุกทุบเอาชนะไวเล่สามประตูต่อหนึ่งสบายๆนะครับ คู่สุดท้ายกลับไปที่โอลิมปิกรอบรองกันนะครับในเวลาตีสองครับไปดูฝรั่งเศสครับวันนี้จะเจอทางอียิปต์นะครับฝรั่งเศสเจ้าบ้านนะครับเดี๋ยวคนนี้ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฝรั่งเศสชนะสี่เสมอหนึ่งไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดก็ชนะอาร์เจนตินามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางอียิปต์ชนะสามเสมอสองครับเกมล่าสุดก็ต้องล่าถึงจุดโทษเลยนะครับในในเวลาเนี่ยเสมอทางปารากวัย หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนไปชนะในช่วงจุดโทษครับใช้พลังไปเยอะนะฮะไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับฝรั่งเศสวันนี้ตรงกลางจะมีทางไมเคิลโอลิเซ่นะฮะคอยเป็นปั้นเกมนะครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซองเดรลากาซัตนะครับเอามาก็ต้องใช้นะฮะทางองรีครับส่วนทางอียิปต์เนี่ยตรงกลางอาเมดคูก้าครับและหน้าเป้าจะเป็นทางโอซาม่าไฟซาลครับก็ต้องบอกว่า ฝรั่งเศสเจ้าภาพคงจะ เติมหน้าเต็มที่นะครับวันนี้เล่นในบ้านด้วยขุมกำลังพวกเขาสูงกว่าด้วยอยู่แล้วนะโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยอันตรายทุกคนดูแล้วคุณภาพผู้เล่นเนี่ยสูงกว่าทางอียิปต์เยอะครับเพราะอียิปต์เนี่ยมาดีแต่เทียบกันแล้วยังเป็นรองค่อนข้างเยอะครับเกมที่แล้วก็ใช้พลังงานไปเยอะอีกด้วย กดไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก่อนจะโดนจุดโทษนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าน่าจะสู้สุดใจแต่ว่าคงจะสู้ฝรั่งเศสชุดนี้ยากครับเล่นในบ้านด้วยเจ้าภาพด้วยด้วยเสียงเชียร์ของของแฟนๆเนี่ยผมมองว่า ฝรั่งเศสจะเอาชนะผ่านเอาชนะอียิปต์เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับในโอลิมปิกรอบรองนะครับโมร็อกโกครับจะแพ้ทางสเปน หนึ่งสอง ครับคู่สองที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กครับไวเลจะเปิดบ้านแพ้ทางนอร์ทแลนด์ หนึ่งสาม และคู่สุดท้ายครับโอลิมปิกรอบรองฝรั่งเศสจะเอาชนะอียิปต์สามประตูต่อหนึ่งครับ เราอย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ